วันใหม่ของไทยกำลังจะมาให้ชื่นใจ ให้เราแก้ไขวันวานที่เคยผิดพลั้ง คือวันที่เราต้องรวมพลังอย่าให้ใครเข้ามาทำให้ไทยต้องถูกทำร้าย วันใหม่ของไทยจะต้องเรืองรองสดใส เมื่อเราทุกคนได้ทำหน้าที่ที่ภูมิใจ แผ่นดินนี้ บ้านเรานี้บ้านเรานี้ต้องรักชาติต้องรักษากันเอาไว้ด้วยหัวใจไทยทุกคน
แม่
เออ จบด้วยท่าประจำด้วย
นี่
<chuckles>
<laughs> นอกจากจะหล่อแล้วนะฮะยังมีความสามารถ
อืม ค่ะ
เรื่องการแต่งเพลง
เก่งมากอะ
เก่งมากๆนี่เพลงที่แปดแล้วนะฮะ
แปด แล้วคือรวมเป็นอัลบัมไหม
เออ
แฟนคลับเขาเรียกร้องมา
นั่นน่ะสิ
เออ
ปกติแล้วศิลปินเนี่ยเขาจะออกอัลบั้มทีกี่เพลงสิบเพลง
เออ ประมาณนี้
ประมาณนี้นี่ก็แปดเพลงแล้วอ่ะ
ค่ะ ใกล้แล้ว
เอออีกไม่นานคงจะได้รวมชุด
เออ ค่ะ
เพลงเพราะนะฮะจากท่านนายก
เออ
แล้วก็คงมาให้แฟนคลับเนี่ยได้เป็นเจ้าของกัน หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะนี่เป็นซิงเกิลที่แปดแล้วชื่อเพลงว่าวันใหม่นะครับก็คงจะพูดถึงเรื่องของการก้าวเข้าสู่วันใหม่ก้าวเข้าสู่ประชาธิปไตยอย่างสดใสเนี่ยนะฮะหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติท่านให้สัมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลังจากเมื่อศุกร์ที่แล้วเนี่ยนะฮะท่านนายกเนี่ยเขาขอพักงานไปใช่ไหม
ค่ะ <chuckles> อืม
ลาลาป่วยไปไป
ค่ะ
รักษาดวงตาบอกว่าตอนนี้กำลังรักษาอย่างต่อเนื่องแล้วก็พูดถึงการหาเสียงร่วมกับพรรคพลังประชารัฐในพื้นที่กรุงเทพมหานครภายในสัปดาห์นี้ว่าขอหารือร่วมกับทางพรรคก่อนขอให้ทุกคนใจเย็นๆส่วนที่บอกว่าจะไปปราศัยใหญ่ที่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยจะไปหรือไม่ท่านบิ๊กตู่บอกว่าคงต้องพิจารณาก่อนนะครับขณะเดียวกันไฮไลท์เนี่ยก็คือพลเอกประยุทธ์แต่งเพลงใหม่ขึ้นมาเป็นเพลงลำดับที่แปดแล้วนับตั้งแต่เข้ามาทั้งควบคุมสถานการณ์แล้วก็บริหารประเทศมานะฮะก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี ห้าเจ็ด เนี่ยเพลงใหม่ล่าสุดนี้ย้ำอีกครั้งชื่อว่าเพลงวันใหม่เผื่อใครอยากจะฟังนะฮะเนื้อหาของเพลงวันใหม่เนี่ยนะฮะก็พูดถึงว่า วันใหม่ที่จะมาถึงถือเป็นประวัติศาสตร์สู่เส้นทางประชาธิปไตยหวังให้ชาติสดใสนะฮะหวังให้ประชาชนสุขสบายแล้วก็เตือนสติว่าวันวานที่เคยผิดพลั้งคือวันที่ต้องรวมพลังอย่าให้ใครเข้ามาทำให้ไทยต้องถูกทำร้ายแผ่นดินนี้บ้านเรานี้ต้องรักชาติต้องรักษากันเอาไว้ด้วยหัวใจไทยทุกคน
เออ
อ่าเดี๋ยวให้ทีมงานเปิดเป็นคาราโอเกะให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
ไปดูเนื้อเพลงกันดีกว่า เพราะว่าท่านนายกเนี่ยแต่งเองกับมือเลยนะคะเอาเริ่มกันตั้งแต่ประโยคแรกของเพลงนี้
เออ ครับ
เฝ้าใฝ่ฝันวันใหม่มาถึงโอ้โห
อืม
ประโยคแรกก็โดนใจแล้วนะ
อ่า
ต่อตามมาด้วยให้ตราตรึงประวัติศาสตร์ชาติไทย สู่เส้นทางประชาธิปไตย เพื่อพี่น้องคนไทยทุกคน ความหวังให้ชาติของเราสดใสความหวังให้พี่น้องไทยสุขสบาย
อืม
ความหวังที่มีในใจส่งถึงใจทุกดวงใจ ให้รู้ว่าไทยไม่เคยหมดหวัง
ครับ
วันใหม่ของไทยกำลังจะมาให้ชื่นใจ เอ๊ะ บอกอะไรหรือเปล่าท่อนนี้
อืม
ให้เราแก้ไขวันวานที่เคยผิดพลั้ง คือวันที่เราต้องรวมพลัง อย่าให้ใครเข้ามาทำ ให้ไทยต้องถูกทำร้าย
อืม
วันใหม่ของไทยจะต้องเรืองรองสดใส เมื่อเราทุกคนได้ทำหน้าที่ที่ภูมิใจ แผ่นดินนี้บ้านเรานี้ต้องรักชาติ
อืม
ต้องรักษากันเอาไว้ด้วยหัวใจไทยทุกคน
โอ้โหต้องบอกว่าเนื้อหาเนี่ยซาบซึ้งกินใจ
เออ
แล้วก็มีคำถามตามมาว่าท่านบิ๊กตู่อ่ะงานล้นมือมากนะ
ค่ะ
นะทำงานหนักมากเอาเวลาไหนไปแต่งเพลงเนี่ย
นั่นน่ะสิ
หลายคนก็สงสัยแบบนี้แต่เพลงที่กลั่นกรองออกมาเนี่ยต้องบอกว่าแหมเป็นเพลงที่หลายคนก็ฟังครั้งแรก
ค่ะ
ก็แทบจะร้องตามได้เลยนะฮะเออ
มันติดหู เพราะว่าสัมผัสภาษาไทยเนี่ย ตรงเป๊ะทุกตัวเลยอะ
สละสลวยสวยงามเอาอย่างนี้เดี๋ยวทีมงานเปิดเพลงนี้ให้ท่านผู้ชมฟังอีกสักรอบหนึ่งนะฮะจะได้คุ้นกับเพลงวันใหม่นี้หน่อยเพราะเป็นเพลงล่าสุดเลยที่ท่านบิ๊กตู่แต่งขึ้นมาเอาไปฟังอีกสักรอบหนึ่งครับ
เออ
อย่าให้ใครเข้ามาทำให้ไทยต้องถูกทำร้ายวันใหม่ของไทยจะต้องเรืองรองสดใสเมื่อเราทุกคนได้ทำหน้าที่ที่ภูมิใจแผ่นดินนี้ บ้านเรานี้บ้านเรานี้ต้องรักชาติต้องรักษากันเอาไว้ด้วยหัวใจไทยทุกคน
อืมเป็นไง
คุ้นหูหรือยังพี่อาร์ม
เนี่ยเริ่มคุ้นหูแล้วเริ่มจะร้องตามได้แล้วนะฮะ
เริ่มจะร้องได้เออ
พอไปเทียบกับเจ็ดเพลงก่อนหน้านี้
ค่ะ
ที่ท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยแต่งเอาไว้เนี่ยนะฮะย้อนกลับไปเมื่อปีห้าเจ็ดเพลงนี้น่าจะเป็น masterpiece
เออ
คืนความสุขประเทศไทย
โอ้โฮ
ไม่มีใครร้องไม่ได้
คือติดลมบนไปแล้วอะเพลงเนี้ยเออ
ใช่เพลงนี้เป็นตำนานไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
เพลงเพราะเธอคือประเทศไทยเมื่อปีห้าแปดเพลงความหวังความศรัทธาเมื่อปีห้าเก้าเพลงสะพานเมื่อปีหกสิบเพลงในเพชร
ใจเพชร
ใจเพชรนะขออภัยใจเพชรเมื่อปีหกหนึ่งสู้เพื่อแผ่นดินปีหกหนึ่งในความทรงจำปีหกสองก่อนจะมาถึงซิงเกิลล่าสุดก็คือเพลงวันใหม่นะฮะเดี๋ยว ขอย้อนกลับไปฟังเพลงที่ฮิตหน่อยตอนนี้นะฮะฮิตฮิตมาก่อนหน้านี้
ค่ะ เออ
ขอเริ่มที่คืนความสุขให้ประเทศไทยให้ท่านผู้ชมได้ฟังเพื่อทบทวนความจำอีกครั้งหนึ่งฮะ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา
เห็นไหมเพลงนี้เนี่ยทุกคนร้องตาม
โอ้โฮ
เราจะทำ
ได้
ใครร้องไม่ได้นี่ โอ้โฮ ไม่มีเลยนะ คาดว่าไม่น่ามีนะ
ไม่มี เป็นเพลงที่ฮิตมากๆนะฮะแค่เข้ามาเริ่มทำงานเนี่ยก็มีเพลงมาแล้วหนึ่งเพลงแล้วก็อีกหนึ่งเพลงที่หลายคนก็ชื่นชอบนะฮะออกมาเมื่อปีหกสิบเพลงนี้ชื่อว่าเพลงสะพานเอาไปฟังกันหน่อยครับ
ค่ะ
ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน เพื่อให้เธอข้ามไป ปลายทางที่ฝันจะพาถึงฝั่ง ดังที่ตั้งใจ ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน เพื่อให้เธอ
คือจะให้เรามาเปิดทุกเพลงคงจะไม่ไหวนะฮะหยิบยกมาเป็นน้ำจิ้ม
เออ ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันแล้วกันแต่อย่าไปคิดมากนะก็คิดซะว่าเป็นเพลงเพราะๆให้ฟังในช่วงนี้
เออ
นะเป็นจากศิลปินสักหนึ่งคน
ค่ะ
คิดแบบนั้นก็แล้วกันนะฮะ
ใครที่เหงา ๆ ก็เปิดฟังได้ แก้เหงากันไป
เพลงใหม่ชื่อวันใหม่นะครับแต่ว่านอกเหนือจากเรื่องเพลงอย่างที่บอกไปว่าวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวไปถามท่านบิ๊กตู่นะฮะว่าอาจจะไปหาเสียงกับพรรคพลังประชารัฐไหม
ค่ะ อืม
จะไปปราศัยใหญ่ที่โคราชไหมนะฮะแต่คำถามที่เกิดขึ้นคือแล้วตามข้อกฎหมายอ่ะท่านนายกไปได้หรือเปล่า
ค่ะ ทำได้ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นเรื่องของ
อืม
Facebook ของท่านนายกอะที่ไปเปลี่ยนบอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ
แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นบุคคลสาธารณะ เรื่องนี้ก็ถกเถียงกันยกใหญ่นะคะ
เออ
แต่ว่าล่าสุด Facebook ของท่านนายกก็เปลี่ยนแล้วแล้วก็เขียนว่าเป็นบุคคลสาธารณะ
อืม ครับ
เรื่องนี้ผู้สื่อข่าวไปเจออาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายท่านก็พูดถึงเรื่องของข้อสงสัยในตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านบอกว่าก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐล่ะค่ะโดยยืนยันว่าตำแหน่งของนายกถือเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐแต่
ว่าหัวหน้าคสช. เป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐหรือไม่ ซึ่งผมได้ตอบไปในความเห็นของผมขีดเส้นใต้อาจจะผิด
อืม
กฎหมายยกเว้นในส่วนของข้าราชการการเมือง ให้สามารถเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้ ส่วนตำแหน่งหัวหน้าคสช.ไม่ใช่ข้าราชการการเมืองค่ะ
อา
จึงอาจจะผิดในมาตรา เก้าสิบแปด วรรค สิบห้า ของรัฐธรรมนูญ ที่ห้ามมิให้พนักงานหรือว่าลูกจ้างของหน่วยงานราชการ หรือว่าหน่วยงานของรัฐ หรือรัฐวิสาหกิจ เป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ ใช้สิทธิ์ในการสมัครรับเลือกตั้ง ดังนั้นหากใครสงสัยสามารถยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญ หรือว่ากกต.
อืม
วินิจฉัยได้ คำพูดของอาจารย์วิษณุเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นไม่สามารถใช้เป็นคำวินิจฉัยแทนได้ค่ะ
ครับ ส่วนกรณีที่กกต.อนุญาตให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสามารถขึ้นเวทีปราศัยและลงพื้นที่หาเสียงช่วยผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐได้เนี่ยอาจารย์วิษณุบอกนะครับว่านายกรัฐมนตรีต้องระมัดระวังการใช้คำพูดและเวลาราชการที่อาจจะขัดต่อมาตรา เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม แล้วก็ เจ็ดสิบแปด นะครับ ที่กำหนดให้ข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องวางตัวเป็นกลาง หรือใช้ตำแหน่งทำให้เกิดประโยชน์แก่พรรคการเมือง และห้ามกระทำการจูงใจต่อการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง ส่วนที่มีคนท้วงติงว่าแม้จะอยู่นอกเวลาราชการ แต่พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ยังสามารถปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีได้ อาจารย์วิษณุขอให้เป็นไปตามคำวินิจฉัยของกกต.หากบอกว่าทำได้นะฮะ ส่วนผู้ติดตามพลเอกประยุทธ์ในการลงพื้นที่ที่หาเสียง จะต้องยกเว้นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่จะต้องทำหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะนอกเวลาก็ยังถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นะฮะ เข้ากับพรรคการเมือง ส่วนเจ้าหน้าที่ในท้องถิ่นก็ให้ใช้ตามความเหมาะสม เท่ากับพรรคการเมืองอื่นๆนะครับ หากแต่จะใช้รถหรือทรัพย์สินทางราชการไม่ได้ เพราะถือเป็นคนละเรื่องกัน ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานการปฏิบัติของรัฐบาลที่ผ่านมาด้วยครับ
นี่แหละค่ะวันนี้เจออาจารย์วิษณุแล้วขอถามอีกหนึ่งเรื่องเรื่องของสว
อืม
เพราะว่าถกเถียงกันยกใหญ่เลยค่ะแต่ว่าอาจารย์วิษณุก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องรายชื่อของสวนะคะที่ขณะนี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยรายชื่ออย่างเป็นทางการโดยอาจารย์วิษณุก็ระบุเพียงว่าสักวันหนึ่งก็จะรู้เองซึ่งไม่มีกฎหมายใดระบุไว้ว่าจะต้องเปิดเผยรายชื่อของสว
อืม ครับ
แล้วก็ยืนยันว่าคณะกรรมการจะส่งรายชื่อสวสี่ร้อยคนเพื่อให้คสช.คัดเลือกหนึ่งร้อยเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คน
ครับ
ภายในวันที่เก้ามีนาคมนี้ค่ะ
ส่วนทางหนึ่งในผู้สมัครสสของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับในเขตพื้นที่แม่ฮ่องสอนตอนนี้ก็ลุยหาเสียงทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะฮะชูนโยบายสำคัญสำคัญอย่างสนับสนุนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ดีพักหนี้กองทุนหมู่บ้านนะฮะตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ นายปัญญาจีนาคำผู้สมัครสสหมายเลขสิบสองเขตของพรรคพลังประชารัฐอดีตสสแม่ฮ่องสอนสี่สมัยที่ถูกวางตัวเป็นเต็งหนึ่งในสนามเลือกตั้งของแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ปราบเซียนด้วยเนื่องจากการลงพื้นที่ของผู้สมัครแต่ละหมู่บ้านไปยังตำบลอำเภอเนี่ยนะฮะจะหมดไปกับการเดินทางเพราะแต่ละหมู่บ้านที่ไปเนี่ยต้องใช้เวลาเดินทางนานถึง สามสี่ ชั่วโมงอ่ะกว่าจะไป้ถึงกันอ่ะ
โอ มันลำบากแบบนี้แต่สุดท้ายก็เข้าถึงประชาชนเนี่ยแหละค่ะคุณปัญญาบอกว่าแม้ว่าตอนนี้ตัวเองเนี่ยจะอายุปาเข้าไปเจ็ดสิบกว่าปีแล้วนะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาหรือว่าอุปสรรคในการลงพื้นที่ค่ะแล้วก็จะพยายามลงพื้นที่ให้ได้มากที่สุดด้วยเพราะว่าหมู่บ้านส่วนใหญ่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็จะอยู่บนดอยสูงบางพื้นที่เนี่ยต้องคลุกฝุ่นไปเลยเพราะว่าถนนเป็นลูกรังนะคะต้องใช้เวลาเดินทางนานกว่าสี่ชั่วโมงก็มีมาแล้วเคยมาแล้วค่ะ
เออ ครับ อืม ครับ แต่พอไปถึงแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันชื่นใจและมันคุ้มค่านะครับเพราะว่าไปพูดคุยกับชาวบ้านเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายพรรคก็ดีโดยเฉพาะนโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งก็ได้รับเสียงตอบรับจากชาวบ้านเป็นอย่างดีด้วยเนี่ยลุยไปหาประชาชนเลย
อืม ค่ะ ค่ะ นี่แหละ เอออ่ะไปดูฝากฝั่งของพรรคชาติไทยพัฒนากันบ้างก็ลงพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นที่ของเขาแหละแล้วเขาก็มั่นใจเลยว่าจะสามารถกวาดสส
ครับ
ได้ยกจังหวัดเลยนะคะเมื่อวานนี้ค่ะคุณกาญจนาศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาคุณหญิงแจ่มใสศิลปอาชาก็ลงพื้นที่หาเสียงที่อำเภอดอนเจดีอำเภอสามชุกอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
อืม
ซึ่งช่วงเช้าก็ประกอบพิธีบวงสรวงเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อนนะคะที่พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะจากนั้นก็เดินทางไปพบปะพี่น้องประชาชนเพื่อหาเสียงในตลาดดอนเจดีซึ่งก็เป็นพื้นที่เขตเลือกตั้งที่สามโดยนายประภัสโพธสุทนผู้สมัครสสพรรคชาติไทยพัฒนาเบอร์สิบเอ็ดลงแข่งขันกับนายจองชัยเที่ยงธรรมผู้สมัครสสพรรคภูมิพรรคภูมิใจไทยเบอร์สามซึ่งอดีตเนี่ยเคยทำงานการเมืองเคียงคู่มากับคุณบรรหารศิลปะอาชาอย่างต่อเนื่องด้วยตอนนี้มาเปลี่ยนพรรคการก็มารอลุ้นว่าจะดุเดือดขนาดไหนกันล่ะค่ะ
อืม ครับ เออ นี่ฮะคุณกัญจนาก็มาพร้อมกับคุณวราวุธเลยนะครับ ต่อมาในช่วงบ่ายเนี่ยคุณกัญจนาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาเข้ากราบสักการะขอพรศาลเจ้าพ่อสามชุกตลาดร้อยปี ก่อนจะเดินทางนะฮะไปขอคะแนนเสียง ส่งผลให้บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักเลย เพราะบรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่างก็มามอบพวงมาลัย แล้วก็นำดอกกุหลาบเนี่ยมาเป็นกำลังใจให้กับคุณกัญจนาและคณะอย่างอบอุ่นด้วยนะครับทางคุณกัญจนาเนี่ยก็บอกว่าพรรคชาติไทยพัฒนามั่นใจว่าจะต้องชนะการเลือกตั้งสสทั้งสี่เขตอย่างแน่นอน เนื่องจากผลงานที่พรรคเคยทำไว้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเอาไปฟังเสียงคุณกัญจนาหน่อยครับ
ที่ในนามหัวหน้าพรรคว่าเราจะได้ผู้แทนราษฎรในนามพรรคชาติไทยพัฒนาสำหรับจังหวัดสุพรรณบุรีเราจะทำให้ได้ทั้งสี่เขตนะคะ เพราะว่าเราในสมัยพ่อบรรหารทำมาได้ตลอดต่อเนื่องมายาวนาน ซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้พรรคชาติไทยสมัยพ่อบรรหารสามารถพัฒนาจังหวัดสุพรรณบุรีได้เจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะเราได้ผู้แทนราษฎรยกทั้งจังหวัดต่อเนื่องกันมาหลายสมัยและ
และทั้งหมดนี้คือนิวข่าวเที่ยงนะคะขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะช่วงนี้เราสองคนและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ